ยังเมื่อกี้จบแล้ว ตอนนี้เราสรุปกฎหมายเข้าสู่ตอนที่เท่าไหร่แล้วจ้าตอนที่ 4 ตอนที่ 4 มีเรื่องอะไรบ้างนะ1ก็คือเรื่องของทรัพย์ใช่ไหมเรื่องของทรัพย์2ก็คือเรื่องของสัญญา3ก็คือเรื่องของครอบครัว แต่เดี๋ยวเนี่ยพอเรื่องทรัพย์เสร็จแล้วครูขอขึ้นเรื่องครอบครัวก่อนนะทรัพย์เสร็จแล้วก็เรื่องของครอบครัวอ่ะในเรื่องทรัพย์ก่อนทรัพย์ให้เราเข้าใจนิยามไว้2คำก็คือ1ทรัพย์แล้วก็2คือ1ทรัพย์2ก็คือทรัพย์สินจำไว้ให้ดีนะทรัพย์หมายถึงอะไรเอ่ยทรัพย์หมายถึง วัตถุซึ่ง
มีรูปร่างจับต้องได้และมีราคา
ทรัพย์หมายถึงวัตถุไม่ใช่วัตถุซึ่งมีรูปร่างจับต้องได้และมีราคาวัตถุซึ่งมีรูปร่างจับต้องได้และมีราคาอย่าลืมนะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขาถามนิยามคำว่าทรัพย์จะแตกต่างกับทรัพย์สินทรัพย์มีรูปร่างหมายความว่ากระแสไฟฟ้าที่เราเห็นมีรูปร่างไหมไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วกันสัญญาณโทรศัพท์มีรูปร่างไหมไม่มีนะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าพัดลมโต๊ะเก้าอี้โทรศัพท์สายชาร์จขวดน้ำของพวกนี้มีรูปร่างไหมมีรูปร่างนะสามารถจับต้องได้มีรูปร่างจับต้องได้และมีราคาองค์ประกอบกี่ข้อนะ3ข้อ1มีรูปร่าง2จับต้องได้3มี โอเคไหมต่อไปนิยามคำว่าทรัพย์สินรวมถึงสิ่งที่ไม่มีรูปร่างให้เราไปแกะความหมายคำว่ารวมถึงก่อน รวมถึงก็คือเขาเอานิยามของทรัพย์มาบวกกับสินโอเคไหมนิยามของทรัพย์มาบวกกับสินรวมกันเป็นทรัพย์สินแสดงว่ามีรูปร่างก็ได้ไม่มีรูปร่างก็ได้จับต้องได้ก็ได้จับต้องไม่ได้ก็ได้แต่ต้องมี โอเคไหมไม่มีราคาจะมีนิยามขึ้นมาทำไมโอเคไหมลักทรัพย์อะไรเป็นทรัพย์อะไรไม่เป็นทรัพย์สินแสดงว่าไม่เป็นที่ต้องการแสดงว่าไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นโอเคนะเพราะฉะนั้นเราลองดูดิว่าต้นไม้เนี่ยเป็นทรัพย์หรือทรัพย์สินน่ะ ต้นไม้เป็นทรัพย์หรือทรัพย์สินน่ะ ทรัพย์ลักทรัพย์หรือเปล่าหรือลักทรัพย์สินลักทรัพย์ใช่ไหมนะพูดง่ายๆธรรมดานี่แหละต้องการให้เน้นว่าถ้าข้อสอบเขาจะออกแบบลึกเขาแยกมาเลยระหว่างทรัพย์กับทรัพย์สินตอบได้ไหมให้เรามองว่าถ้าทรัพย์ไม่ได้รวมถึงสิ่งที่ไม่มีรูปร่างแต่ในกรณีของทรัพย์สินมีรูปร่างก็ได้ไม่มีรูปร่างก็ได้จับต้องก็ได้จับต้องไม่ได้ก็ได้แต่ต้องอะไรเท่านั้นต้องมีราคาโอเคนะทรัพย์กับทรัพย์สินจบไหมจบต่อไปแบ่งประเภทของทรัพย์สินออกเป็นกี่ประเภทเอ่ย แบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะ3ประเภทอันที่1ก็คือ สังหาริมทรัพย์2
อสังหาริมทรัพย์
3
สังหาริม ทรัพย์ชนิดพิเศษ
หนึ่งสังหาริมทรัพย์สองอสังหาริมทรัพย์สามสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษโอเคไหมสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์แล้วก็สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะเพราะฉะนั้นเรามาดูสังหาริมทรัพย์ก่อนสังหาริมทรัพย์ครูบอกอยู่เสมอถ้าเรานึกอะไรไม่ออกให้เรานึกถึงในเรื่องของอะไรอาหารตามสั่งอาหารตามสั่งเคลื่อนที่ได้ไหมได้ข้าวผัดหนึ่งห่อเคลื่อนที่ได้ไหมได้บางคนเนี่ยกลุ่มหนึ่งที่ต้องกันไว้เสมอเลยเป็นคนที่ชักกระตุกหมายความว่าช็อตเขาเรียกว่าการน็อกข้อสอบอะคนกลุ่มนี้มีอยู่จริงนะหมายความว่าเวลาเรียนท่องอย่างดีจ้าสังหาริมทรัพย์เคลื่อนที่ได้แต่พอไปเจอข้อสอบเท่านั้นแหละสังหาริมทรัพย์อะไรวะเพราะฉะนั้นถ้าสังหาริมทรัพย์ให้นึกถึงอาหารตามสั่งสั่งกับสังสั่งกับสังโอเคไหมเพราะฉะนั้นอาหารตามสั่งเคลื่อนที่ได้ไม่ได้ Take away โอเคไหม eat here or take away จะกินที่นี่หรือกลับบ้านโอเคไหมเรียนแล้วยังเรียนแล้ว conversation ก็มานะเพราะฉะนั้นหมายความว่าสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้โอเคไหมเวลาทำสัญญาซื้อขายเนี่ยถามว่าต้องทำเป็นหนังสือไหมไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ไหมไม่นะเหมือนเราซื้อขายข้าวผัดเนี่ยข้าวผัดเป็นสังหาริมทรัพย์ป่ะ เป็นปากกาเป็นสังหาริมทรัพย์ไหมเนี่ยสัญอย่างดีเลยวันนี้ทุกคนทำสัญญาซื้อขายสังหาริมทรัพย์ไหม ทำไม่ทำทำต้องทำเป็นหนังสือไหมไม่ต้องไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ไหม ประเทศนี้วุ่นวายตายเลยถ้าซื้อปากกาแท่งหนึ่งต้องทำไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นให้จำไว้ให้ดีว่าในกรณีที่โทรศัพท์ทองคำพอพูดถึงอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ในกรณีที่เราเอาสังหาริมทรัพย์ไปประกันหนี้อย่างเช่นเราพาทองไปโรงรับจำนำเราเรียกว่าไปจำนำหรือว่าไปจำนอง จำไว้นะสังหาริมทรัพย์จะใช้คำว่าจำนำตราบใดก็ตามเราเอาสังหาริมทรัพย์ไปประกันหนี้จะเรียกว่าการจำนำแต่ในกรณีที่เราเอาอสังหาริมทรัพย์ไปประกันหนี้เราเรียกว่าการ จำนำแล้วก็จำนองและถ้าเอาคนหลักเขาเรียกว่าการค้ำประกันค้ำประกันด้วยบุคคลโอเคนะเพราะฉะนั้นอย่างที่หนึ่งเราเคลียร์ก่อนสังหาริมทรัพย์นิยามจะง่ายมากก็คือทรัพย์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ทองคำรถยนต์พัดลมแอร์ทีวีทั้งหมดแหละที่เคลื่อนที่ไปได้โอเคนะและให้มองไปยังว่าถ้าเราเอาสังหาริมทรัพย์ไปค้ำประกันหนี้เราเรียกว่าการ เราเรียกว่าการจำนำต่อไปก็คืออสังหาริมทรัพย์เคลื่อนที่ได้ไหม เคลื่อนที่ไม่ได้ยึดติดอยู่กับที่ตรงนั้นเป็นนิยามของอสังหา การซื้อขายต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่การซื้อขายต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่โอเคนะการซื้อขายต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เท่านั้นถ้าไม่จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่จะเป็นอะไรทันที เป็นโมฆะไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นซื้อขายปากเปล่าได้ไหมอสังหาริมทรัพย์ ไม่ได้ซื้อที่ดินนะจ่ายเงินเสร็จนะแต่ว่าไม่ได้ไปจดทะเบียนถามว่าเป็นยังไงมีการซื้อขายเกิดขึ้นหรือยังยังโอเคนะเพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีว่าลักษณะเด่นของอสังหาริมทรัพย์มีอยู่2ข้ออย่างที่1คือเคลื่อนที่ไม่ได้อย่างที่2การซื้อขายต้องจดทะเบียนต่อพนักงาน
เจ้าหน้าที่
โอเคไหมนะต่อไปมีอะไรบ้างคุยตรงนี้ก่อนการรายละเอียดอื่นๆก็คือการค้ำประกันหนี้เราเรียกว่าการจำนองเราเรียกว่าการจำนองเวลาเอาบ้านไปเข้าธนาคารเอาบ้านไปจำนำหรือเอาบ้านไปจำนองอ่ะ นั่นแหละบ้านนี้ติดจำนองเอาบ้านไปจำนองระวังต้นพลูให้ดีนะจ๊ะต้นพลูเป็น
อสังหาริมทรัพย์
ทำไมไม่มั่นใจต้นพลูเป็นอสัง
หาริมทรัพย์
แม่เขาตัดอายุของต้นไม้เนี่ยสังหากับอสังหาเขาตัดที่อายุกี่ปี
3 ปี
เขาตัดที่อายุ3 ปีไม้ยืนต้นจะถือเป็นอสัง
หาริมทรัพย์
ไม้ล้มลุกจะถือเป็น
สังหาริมทรัพย์
แต่ต้นพลูถ้าเรามองเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นสังหาใช่ไหมแต่ต้นพลูจำไว้ให้ดีนะเป็นสังหาหรืออสังหา
อสังหาริมทรัพย์
อายุยืนไหมต้นพลูอายุยืนนะเพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีว่าถ้าอสังหามันก็มีอยู่แค่นี้แหละให้มองให้ดีการค้ำประกันหนี้เราเรียกว่าการจำนองนะต่อไปสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษครูมองว่ามันน่ามองมากเลยสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษหมายความว่าเอาลักษณะเด่นของสองอย่างเบื้องต้นมารวมกันหมายความว่ามันเป็นสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้แต่เวลาซื้อขายต้องทำตามรูปแบบของอสังหา
ริมทรัพย์
เรียกชื่อให้ถูกนะสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเอาสองลักษณะเบื้องต้นมารวมกันลักษณะที่หนึ่งเอาของสังหาริมทรัพย์คือเป็นสังหาริมทรัพย์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้แต่เวลาซื้อขายต้องจดทะเบียนโอนเหมือนกับอสังหา
ริมทรัพย์
คือต้องจดทะเบียนโอนต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่อย่างเช่นอะไรบ้างอันที่หนึ่งคือ เรือที่มีระวางตั้งแต่5
ตันขึ้นไป
ระวางคืออะไรอีกล่ะน้ำหนักแหละเขาเรียกว่าระวางเรือที่มีระวางตั้งแต่5 ตันขึ้นไป2ก็คือแพซึ่งใช้สำหรับการอยู่อาศัยถ้าแพ ล่องตามกาญจนบุรีตรงนั้นน่ะเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษหรือเปล่า
ไม่
ไม่เพราะวัตถุประสงค์ไม่ใช่สำหรับการอยู่อาศัยต่อไปก็คือสัตว์พาหนะก็คือช้างม้าลาล่อซึ่งได้ตีตราจดทะเบียนมีรูปลักษณะของรูปพรรณสันฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วช้างม้าลาล่อเขาเรียกว่าสัตว์พาหนะเพราะฉะนั้นได้ไหม1สังหาริมทรัพย์ไม่มีปัญหาทรัพย์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้2อสังหาริมทรัพย์มีกี่ลักษณะ2ลักษณะ1เคลื่อนที่ไม่ได้2การจดทะเบียนซื้อขายต้องทำต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่โอเคไหมต่อไปก็คือในเรื่องของสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษมีลักษณะ2อย่างร่วมกัน1ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้และก็ข้อที่2คือเวลาซื้อขายต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่จบไม่จบจบการครอบครองปรปักษ์ก็คืออะไรหน้าด้านอยากได้ของคนอื่นนะเอาจริงๆเลยนะการครอบครองปรปักษ์คือถ้าพูดจริงๆนะครอบครองโดยสงบเปิดเผยและ
เจตนาเป็นเจ้าของ
ไปครอบครองรถเพื่อนกี่ปี5 ปีไปครอบครองบ้านเพื่อนกี่ปี10 ปีนะเราดูนิยามก่อนนิยามของคำว่าการครอบครองปรปักษ์ก็คือไปยึดของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะก็บอกแล้วไงหน้าด้านอยากได้ของคนอื่นเขาเรียกว่าการครอบครองแบบปรปักษ์องค์ประกอบภายในของมันจำดีๆนะ1ครอบครองโดยสงบ2เปิดเผย3เจตนา
เป็นเจ้าของ
ท่องรวมๆการครอบครองปรปักษ์คือครอบครองทรัพย์สินของคนอื่นโดยสงบเปิดเผยและเจตนาเป็นเจ้าของครอบครองปรปักษ์สังหาริมทรัพย์กี่ปี
5 ปี
ครอบครองปรปักษ์อสังหาริมทรัพย์กี่ปี
10 ปี
และอย่าลืมนะที่ผ่านมาเขาเคยออกแล้วเรื่อง5และก็10แต่ให้ระวังองค์ประกอบภายในให้ดีนะครอบครองโดยสงบเปิดเผยและเจตนาเป็นเจ้าของต้องมีองค์ประกอบครบ3ข้อโดยสงบเปิดเผยแต่เจตนาเพื่อดูแลให้แสดงว่าได้กรรมสิทธิ์ไหมไม่ได้ต้องครบทั้ง3ครอบครองโดยสงบเปิดเผยและเจตนาเป็นเจ้าของสังหาริมทรัพย์กี่ปี
5 ปี
อสังหาริมทรัพย์กี่ปี
10 ปี
ครูขอเน้นไว้ตรงนี้เลยนะว่าครอบครองโดยสงบเปิดเผยและเจตนา
เป็นเจ้าของ
อสังหาริมทรัพย์
5 ปี
อสังหาริมทรัพย์
10 ปี
โอเคไหมเพราะฉะนั้นในเรื่องของทรัพย์หมดแล้วยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วมีแค่นั้นพอนะถ้าเวลาจะออกนะให้เราดูตรงนี้เลย1เราตอบคำถามว่าสังหาริมทรัพย์ได้ไหมตอบได้ไหมได้การค้ำประกันหนี้ด้วยสังหาริมทรัพย์ได้ไหมได้ข้อที่2อสังหาริมทรัพย์ได้ไหม อสังหาริมทรัพย์มีข้อย่อยอยู่2ข้อตอบได้ใช่ไหมนะการไปประกันหนี้ด้วยอสังหาริมทรัพย์เราเรียกว่าอะไรได้ไหมและก็เรื่องดินหน่อยละกันเรื่องดินเนี่ยดินอิฐหินดินทรายอะไรก็ตามก้อนหินก้อนดินอะไรก็ตามเมื่อไหร่ที่อยู่ติดกับตัวแม่หมายความว่าดินเนี่ยถ้าอยู่บนพื้นดินติดกับตัวทรัพย์อยู่เนี่ยจะเป็นอะไรจะเป็น
อสังหาริมทรัพย์
แต่ตราบใดก็ตามที่ไปขุดมาไว้ในรถ10 ล้อจะกลายเป็น
สังหาริมทรัพย์
เหมือนเพชรเนี่ยเวลาอยู่ในมือเป็นแหวนมันจะเป็นอะไรและสัง
สังหาริมทรัพย์
แต่เมื่อไหร่ก็ตามเพชรก้อนนี้มันยังไม่ผ่านการเจรไนมันยังอยู่กับเพชรเกิดจากอะไรเกิดจากหินใช่ไหมเพชรมันอยู่กับหินใช่ไหมเพชรคือชนิดหนึ่งของหินใช่ไหมมันจมอยู่ใต้ดินตรงนี้เนี่ยมันเป็นสังหาหรืออสังหา
อสังหา
ตราบใดก็ตามเราไปจิบแล้วเอาขึ้นมาไม่ต้องขึ้นรถก็ได้ไม่ต้องเจรไนก็ได้ก้อนหินก้อนเราจิบมาและเพื่อที่จะพาไปมันจะกลายเป็นอะไรทันทีสังหาริมทรัพย์ให้ระวังเรื่องดินให้ดีนะดินอยู่ในกองดินดินอยู่กับดินจะเป็นอสังหาริมทรัพย์แต่ดินถูกขุดขึ้นมาใส่รถเมื่อไหร่หรือถูกออกนำจากตัวแม่เมื่อไหร่จะกลายเป็นสัง
หาริมทรัพย์
และที่สำคัญปีนี้ครูขอเน้นย้ำในเรื่องสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเอาองค์ประกอบของสังหาและอสังหามารวมกันองค์ประกอบของสังหาก็คือสามารถเคลื่อนที่ได้นะองค์ประกอบของอสังหาคือเวลาซื้อขายต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่กลายเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะมีอะไรบ้าง1เรือที่มีระวางตั้งแต่5 ตันขึ้นไป2คืออะไรล่ะ2คือแพสำหรับอยู่อาศัย3คือสัตว์พาหนะที่ได้ตีตั๋วเขาเรียกว่าตีตั๋วรูปพรรณสันฐานนั่นแหละประกอบด้วยช้างม้าลาล่อล่อเป็นยังไงล่อเป็นลูกผสมของอะไร ม้ากับลาออกมาเป็นล่อล่อมีคุณลักษณะพิเศษคือทนแต่ว่าเป็นหมันนะจำไว้เล่นๆก็ได้ข้อสอบไม่มาไม่เป็นไรแต่ถ้าแจ็คพอตออกว่าล่อเป็นลูกผสมของอะไรซึ่งเป็นข้อสอบที่เพ้อเจ้อของครูมากแต่ความเพ้อเจ้อของครูมันอาจจะออกมาได้หลายครั้งแล้วใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นเรื่องทรัพย์จบไม่จบนะการครอบครองปรปักษ์ได้นะหน้าด้านอยากได้ครอบครองโดยสงบเปิดเผยและเจตนาเป็นเจ้าของสังหาริมทรัพย์5 ปีอสังหาริมทรัพย์10 ปีจบแล้วนะต่อไปเรื่องถัดไปก็คือในเรื่องของ ครอบครัวครอบครัวครอบครัวนะโคกับกระบือด้วยไหมครับโคกับกระบือนะโคกับกระบือมันเป็นสัตว์พาหนะเปล่าครับนะโคกับกระบือครูถามก่อนนะโคกับกระบือมันเป็นสัตว์พาหนะหรือเปล่านะ คนที่ถามว่าวัวควายเป็นชนิดพิเศษไหมครับครูหนึ่งนิยามของเขาบอกว่าเป็นสัตว์พาหนะเราใช้วัวในการขี่หรือเปล่าจ๊ะ เราใช้ควายในการขี่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อวัวซื้อควายเนี่ยถ้าสมมุติว่าซื้อวัวซื้อควายสมมุตินะว่าเราตีเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเราไปซื้อกันตามบ้านได้ไหมเอ่ยไม่ได้เราต้องมาจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อย่าลืมว่าเขาบอกว่าสัตว์พาหนะโดยปกติวิสัยเราใช้ควายในการเดินทางหรือเปล่า เราใช้ควายเราใช้วัวในการเดินทางหรือเปล่าขี่วัวเพื่อไปติดต่อค้าขายหรือเปล่านะเขาบอกว่าสัตว์ อะไรนะสัตว์พาหนะโอเคไหมนะเรามองตรงนี้ก่อนนะ เวลาซื้อควายต้องไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ไหม
ไม่
และที่สำคัญเขาบอกไว้แล้วว่าหนึ่งต้องเป็นสัตว์พาหนะช้างม้าลาล่อเราเคยกินแกงม้าปะ เคยกินแกงม้าไหม ไม่เอาอันนี้พูดจริงๆดูเหมือนขำแหละและปกติม้าเขาใช้ทำอะไร ม้าเขาใช้ทำอะไรเอาอะไรนะม้าเขาใช้ขี่เป็นสัตว์พาหนะไหม เคยกินแกงช้างเปล่าวะแค่คิดก็บาปแล้ววะ <laughs> นะได้ไหมทีนี้ตอบได้ไหมนะม้าบวกลาเท่ากับล่อม้าบวกลาเท่ากับล่อแล้วล่อมันเป็นหมันจำไว้ให้ดีนะต่อไปถ้าเขาบอกว่าคนไอ้ข้อสอบความรู้ทั่วไปนะ เป็นหมันเฮ้ยเป็นหมันต้องนึกถึงคำชั้นนะม้าบวกลามันได้ล่อล่อมันเป็นหมันความรู้ทั่วไปมันเป็นอะไรวะอีสองตัวนั่นน่ะฮะ มึงเป็นหมันเหรอ ฮะเป็นหมันเหรอจะได้ประกาศให้ชาวโลกเขารู้ <laughs> โอเคไหมได้ไม่ได้ได้นะเอาไปหัวข้อถัดไปก็คือในเรื่องของ ทรัพย์โดยปกติมาหนึ่งข้อนะทรัพย์โดยปกติแล้วมาหนึ่งข้อนะแต่ถ้าคนที่ถามเรื่องวัวกับเรื่องควายเราหนึ่งนิยามของเขาคือสัตว์พาหนะถ้าเป็นสัตว์พาหนะโอเคช้างม้าลาล่อตระกูลนี้วัวควายถามว่าหนึ่งถ้าเขาเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษการซื้อขายวัวชาวบ้านทำกันเองได้ไหม ไม่ได้ต้องไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่การซื้อขายควายเป็นยังไงอ่ะต้องไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่โอเคไหมเรามองดีๆนะ ต่อไปก็คือในเรื่องของครอบครัวนะ ในเรื่องของครอบครัว